นะคะสถานการณ์โควิดเงียบเหงามาก
ดีมาก
แล้วงานงานนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมว่าพร้อมแล้วเมืองไทยที่จะเปิดนะ แล้วก็โควิดก็ ไม่ได้เป็นโรคระบาดแล้ว เออ ก็ผมว่าสถานการณ์ดีขึ้นแต่พรกฉุกเฉินก็ถูกยกเลิกสิ้นเดือนนี้นะฮะผมว่าพร้อมครับที่จะเปิดกิจกรรมทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมครับ
แล้ววันนี้มาดูโชว์ของ Poem นะ
ใช่ครับพี่สาวมาเดิน
สาวมาเดิน
แล้วก็เห็นงาน Poem มานานแล้วก็ชื่นชมดีไซเนอร์ไทยนะครับผมว่าเป็น Creative Economy ที่สำคัญ กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างงานให้คนในประเทศด้วยครับ
นิยามนิยามความเป็นแฟชั่นของคุณชัชชาติคืออะไรคะ
ผมว่าเรียบง่ายมั้งสง่า elegant อย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็ขอฝากฝากถึงไทยดีไซเนอร์และทุกท่านที่มาร่วมงานในนี้นะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ผมว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เดี๋ยวกทมจะทำหน้าที่เตรียมโอกาสให้เตรียมสถานที่เตรียมแพลตฟอร์มให้ เพื่อให้แบรนด์เราไปกระหึ่มทั่วโลกให้ได้ครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ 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 ค่ะ ตอนนี้ก็แบบว่า
และพอดีพี่สาวมาเดินแฟชั่นโชว์ให้ Poem ก็เลยมาให้กำลังใจพี่สาวหน่อยมากับหมอฉันชาย
Is our responsibility.
ไม่ไม่เคยไม่เคยมาดูแฟชั่นโชว์เลย คนแรกในชีวิต พอดีพี่สาวที่หนึ่งเขามาเดินให้ แล้ว Poem ก็เป็นดีไซเนอร์ไทย ลองดูครับ วันนี้วันศุกร์ ถามกันแล้วก็บอกให้ไลฟ์ได้นะเจ้าหน้าที่ก็บอกให้ไลฟ์ได้ อ่ะดูครับแฟชั่นเผื่อ เอ้มาแล้ว พี่สาวผมมาแล้วเอ้ นี่พี่สาวผมครับ อาจารย์ปิญญาหน้านิ่งมาก หน้านิ่งมาก เอ้ เอ้ มีเสียงเอ้มาแล้ว พี่สาวผมมาแล้วเอ้ นี่พี่สาวผมครับ อาจารย์ปิญญาหน้านิ่งมาก หน้านิ่งมาก เอ้ เฮ้
But people, they don't really listen, their smiles are the keys to the prison. I'll call on the angels to hold my head softly, they'll always remember stories of Johnny. But people, they don't really listen, their smiles are the keys to the prison. I'll call on the angels to hold my head softly, they'll always remember stories of Johnny.
ว้าวสวยมากครับ เท่มากโอ้ ต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งนะที่หนึ่งช่วยให้เรามีโอกาสได้มาดูแฟชั่น และพาพวกเราอีก หกพัน กว่าคนมาดูด้วยกันนะครับ วันศุกร์นะครับพักผ่อนกัน โอ้เท่มากครับ โอ้สูทสวยนะเนี่ย เห็นนายแบบพวกนี้ออกไปวิ่งอีกสิบกิโล ลดหุ่นหน่อย โอ้เท่มากครับ ภูมิใจในแบรนด์ไทยนะครับ คนไทยไม่แพ้ใครในโลกฮะดีไซเนอร์ไทย สู้ๆครับพวกเราทำได้ฮะ เดี๋ยวเราจะหาโอกาส หาพื้นที่กทมต้องส่งเสริมให้เต็มที่ครับ แบรนด์ไทย Made in Bangkok Made in Thailand ไทยดีไซเนอร์ สร้างโอกาสสร้างงานสร้างเศรษฐกิจนะครับ โอ้นี่นายแบบคนเท่มาแล้ว โอ้สนุกมากครับ บรรยากาศมันพลังพลังเยอะมากนะ ทุกคนมืออาชีพครับ มาอีกแล้วครับปรีชยาครับ อาจารย์ปรีชยา อาจารย์ปรีชยาหน้านิ่ง โอ้ เย้ เย้ ขออนุญาตถ่ายพี่สาวก่อนนะ ไอ้หมอทัวร์ตบมือใหญ่เลย อ่าชุด เอ้ชุดเขียวมาแล้ว ชุดเขียวกทม สวยงามตามท้องเรื่องครับ ดีใจครับฝีมือคนไทย สุดยอด สุดยอด สนุกไหมหมอ หมองานหนักเลยนะหมอก็งาน สุดยอดครับ สุดยอดครับ โอ้ขอบคุณนะสำหรับงานดีโพเอม สุดยอดครับอ่าจบแล้วนะครับพวกเรา โอเคอ่าเป็นไงบ้างหมอทัวร์ ดีไหม
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ดีครับ โอเคครับ
เนื่องจากข้างนอกเออมีความลื่นนิดนึงนะครับทางเราจะให้ออกได้ทางเดียวนะครับ
อ่าฝนตกเหรอ
ด้านที่เข้าสยาม
โอเค ไม่รอก็ได้ไม่เป็นไร
พารากอนนะครับ ขอความร่วมมือเอ่อ
อะไรนะ เอาของจอนอ่ามีดอกไม้ให้พี่สาวด้วยเนี่ย
ค่อยๆทยอยออกนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปออกกันตรงทางออกนะครับ
โอเคครับ
ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ
โอเคนะเดี๋ยวนัดปิดกันนะโอเคนัดลาก่อนเอาลาผู้ชมก่อนบ๊ายบาย
ออกได้ทาง ทางออกฝั่งประตูฝั่งสยามพารากอนนะครับ
บ๊ายบาย
ประตูฝั่งด้าน เอบี
ไปก่อนนะครับ
ก็ยังออกได้นะครับ แต่
เป็นยังไงรู้สึกตื่นเต้นนะเห็นมี
ดีมากเลยครับ
ทางพี่สาวเดินแบบ
ไม่เอาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่ารู้สึกดีมากๆเป็นประสบการณ์หนแรกของผมกับการมาดูแฟชั่นโชว์ฮะไม่เคยดูเลย
ไม่เคยดูเลยนะคะ
ดูไม่เคยดูไม่เคยดูสดๆนะครับ ดูจากในในทีวีก็
รู้สึกยังไงบ้างคะมาดูของจริง
ประทับใจมากแล้วความรู้สึกมันดีใจฮะเพราะว่าเป็นของคนไทย ถ้าเป็นของคนต่างชาติผมเฉยๆนะแต่รู้สึกภูมิใจมากๆว่าโอ้โหคนไทยทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าเขามีเอ่อส่งออกไปขายที่จีนแล้วก็เป็นที่นิยมมากนะคะ
ครับครับครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถมากๆเลย แล้วก็ผมคิดว่าได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ได้ดูว่าเราทำได้ทุกอย่างถ้าเราตั้งใจจริงนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ดีใจขึ้นมาอีกเมื่อเห็นพี่สาวได้มีโอกาสมาร่วมเดินแบบ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> เขาก็ยังตื่นเต้นนี่ครับเขาก็เขาเขาก็ตื่นเต้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ดีใจที่มีมามีส่วนร่วมมันมันเกิดขึ้นพอดีฮะ
อ๋อค่ะฝากให้พี่เบิร์ดเดย์ด้วย
หกสิบสามปีปีนี้ ครับแต่แต่ดีใจนี่ผมพูดจริงว่าเขารู้สึกมันอิ่มเอิบมากเลยดูอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจกับความสามารถคนไทยครับ
ค่ะฝากถึงผู้จัดนิดนึงที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมานะคะบีไอ
ครับผมว่า
เอฟ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ครับก็ก็ต้องขอบคุณที่จัดการดีๆขึ้นมาแล้วก็เป็นการส่งเสริมศิลปินแล้วก็ผลิตผลของคนไทยนะครับก็อยากให้จัดการดีๆอย่างนี้ให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็โควิดดีขึ้นเราก็มารวมกลุ่มกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันครับ
มีครั้งแรกต้องมีครั้งต่อไปนะคะ
โอ้ยต้องมีอยู่แล้วครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้ค่ะยินดีนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday ก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากก็เป็นวันที่มีความสุขค่ะ
ค่ะคือว่าเคยเดินแบบไหมคะ
ไม่เคย ไม่เคยค่ะ แล้วก็เอ่อคือจริงๆชอนเชิญมางาน แล้วอาจารย์ก็บอกเอ้ยวันเกิดอาจารย์พอดีเลยชอนก็เลยบอกว่างั้นอาจารย์มามาเดินแบบเลย
ค่ะ โอ
แล้วอาจารย์ก็เลยก็เลยเอาด้วยแต่ว่าไม่เคยเลยค่ะ
้
ไม่ไม่เคยมางานแฟชั่นไม่เคยเดินแบบนี่ครั้งแรก
<laughs> รู้สึกชื่นชมในเอ่อเสื้อผ้าของชอนโพเอมตรงไหนคะ
ชอนชอนเอ่อ ครีเอทีฟแล้วเขาแรงเยอะมากค่ะตอนสมัยเรียนเป็นอาจารย์เขา
โหเป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์ชอนที่ถาปัตที่ถาปัตจุฬา
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ทำโปรเจกต์เนี่ยสมมติว่าเอ่อเด็กทำเต็มทำเต็มร้อยเนี่ยชอนจะทำเอ่อเก้าร้อยพันหนึ่งแรงเยอะมาก
โอ้ย เพราะว่าแบบมีแววตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็เอ่อเป็นเด็กดีมากทั้งทั้ง
ค่ะ
สติปัญญาทั้งครีเอ